ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้มุงแล้ว ใส่เชื้อรา ใส่หลังคา เริ่มจะมุงแล้ว
ทาแป้งสวย
ใส่เชื้อราแล้ว ใส่ไม้เชื้อราแล้ว
ลักกี้ไปไหนล่ะ กีตาร์อยากขาวแบบพี่เหรอ
เออ
ตาเมย์มาหาหนูแหละ กีตาร์
กูก็มีเงินฮอดล้านสองเนาะว่ะ บัดเบิ่งในบัญชี
<laughs> ไปมื้อเบิดเนาะ
เออ คิดว่าสิบ่มีส่ำนั้น
ซุมื้อนี้แฮงแพงแล้วของ
โอ้ย บ่เว้าก็อย่า เดี๋ยวนี้ศูนย์ก็บ่ได้ ค้อนตีนะ วัดขึ้นนะเคย วัดปอกปอกปอกขึ้นนั่น
วัดขึ้นเครื่องละไม้แข้งมันใหญ่ครับ แข้งลูกน้อย เจียวเจียว หักได้
มุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย มุงหลังคาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มุงหลังคาแล้ว มุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว มื้อก็แล้วแล้วมุงหลังคาเนี่ย มื้อก็มุงหลังคาแล้วแล้วล่ะมื้อนี้ เบิดแสนกว่าบาทแล้ว ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย งาน ตั้งเสา เทคาน ก่อ ใส่บานประตู แล้วก็มุงหลังคา แสนกว่าบาทได้ส่ำนี้แหละ นี่แหละ สร้างบ้านอยู่ที่ลาวพี่น้องเอ้ย เบิดแสนกว่าบาทก็ได้ส่ำนี้ละ ได้ประมาณนี้ มุงหลังคา มุงหลังคา ก่อมุงหลังคา ได้ส่ำนี้ละ แสนกว่าบาท ข้าวของแพงพี่น้องเอ้ย ของขึ้นราคา วิธีเอาสังกะสีรูซิ่งขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ มัด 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 หมด แล้วก็ยกขึ้น ยาว 9 เมตรกว่าเด้ ทีมงานทางนี้ก็เก็บงานคือกันละ เก็บงานมื้อนี้ละ เรียบร้อย มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ งาม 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 โดนใจ แจ่มจรัส